ญาติพี่น้องของเราที่อยู่ที่ภาคใต้ ที่เขาเจอน้ำท่วมจนมันท่วมเกือบจะมิด ท่วมเกือบจะเต็มหลังคา หลวงพี่ว่าพวกเราคงรู้สึก สะเทือนใจไม่แพ้กัน แต่ถ้าวันนี้มันเกิดขึ้นกับเราในวันนี้เราพร้อมรับมือแค่ไหน เราพร้อมรับมือกับชีวิตที่ต้องเจอเรื่องไม่ได้ดั่งใจแค่ไหน และอยากชวนทุกท่านสั้นๆ เมื่อเราอยู่กันวันนี้ หาที่สงบสงบในเช้านี้ก่อนจะเริ่มรายการต่อ ให้เราค่อยๆนึกถึงความดีที่เราทำมา ความดีที่เราตั้งใจ ตลอดวันตลอดเดือนตลอดปี แล้วก็นึกแผ่เมตตาออกไป นึกส่งไปให้กับ คนที่เขาประสบภัยจนเสียชีวิตในภาคใต้ทุกคนเลย ขอให้เขาเหล่านั้น มีความสุข ปราศจากทุกข์ ปราศจากความเจ็บปวด ความหนักความหน่วง ความไม่ดีใดๆ ขอให้มีทางออกมีทางรอด มีแต่เรื่องดีๆมีปัญญาสว่างไสว ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะ ให้แผ่เมตตาแบบนี้นะ ขอให้ใครที่ยังอันตรายอยู่มีทางรอด ขอคนที่ ไม่รอดแล้วจริงๆได้รับบุญที่เราอุทิศไปให้